สวัสดีทุกคนนะครับ ตามปกคลิปแล้วก็หัวข้อคลิปเลยละกันนะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการที่ผมทำนะครับ เมื่อเข้าสู่ endgame หรือว่าตอนที่ quest หมดนะครับ เมื่อเริ่ม quest หมดแล้วเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมทำอย่างแรกกับอย่างที่สองตอนที่ quest ผมหมดนะครับ อย่างแรกที่ผมทำเลยเนี่ยก็คือการเก็บ Seal Dungeon นะครับผมก็คือเป็น dungeon ที่ถูกผนึกทั่วทั้ง map ของเราเลยนะครับ เพื่อนๆเปิด map ขึ้นมานะครับ แล้วก็ติ๊กที่ตรงนี้นะครับ Explosion เนาะเจ้าดันพวกนี้กลมๆที่เพื่อนๆเห็นทางซ้ายเนี่ยหรือว่าใน map เนี่ยที่ผมติ๊กถูกตรงนี้นะครับแรกๆเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นมันเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราวิ่งไปเนี่ยเราจะยังไม่รู้ว่าดันนั้นเนี่ยมันจะเป็นดันที่เข้าไปหรือว่าจะเป็น stronghold หรือว่าเป็นดันปกตินะครับ ซึ่งดันพวกนี้เนี่ยมันจะมี สอง แบบเนาะ เจ้าเครื่องหมายอะไรเอ่ยแบบนี้เนี่ย แบบแรกจะเป็นดันปกติแบบนี้นะครับ ลงเป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำเข้าไปแล้วก็จะเป็น quest ต่างกันนะครับผมให้เราเคลียร์ในนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคลียร์มอนนะครับ มีบอสหรือว่าผ่านกับดักนะครับ หรือว่าแก้ puzzle อะไรแบบนี้เนี่ยให้เราเคลียร์ในนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ของรางวัลตามนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าผมเคลียร์เป็นอย่างแรกเนี่ยเพราะว่าของรางวัลมันดีมากๆนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ท้ายเกมแล้วนะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยที่สำคัญมากๆก็คือเป็นเดวาเนียนนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาเรากดใช้เนี่ยเราจะได้แต้ม skill นะครับผม ถ้าเป็น พี ซี เนี่ยก็กดตัว U ขึ้นมานะครับเนี่ยแต้ม skill ตรงนี้นะครับ ที่เราใช้อัพตรงนี้ทั้งสีหน้าทั้งหมดเลยนะครับ อัพตรงไหนก็ได้เนาะ ยิ่งเราไปเคลียร์เยอะเนี่ยเราก็จะได้มาจำนวนเยอะนะครับผม อย่างที่สองเนี่ยก็เป็นหินตีบวก ซึ่งเวลาเราตีบวกสูงๆเนี่ยเราก็จะใช้หินเจ้าพวกนี้เนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ อย่างที่สามก็คือฉายานะครับ ฉายาทุกดันเลยเนี่ยมันจะมีฉายาให้เรานะครับ ตั้งแต่สีขาวสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีดันพิเศษอยู่ดันหนึ่งก็คือซ้ายสุดตรงนี้มันจะเป็นฉายาสีทองนะครับ เมื่อเราเคลียร์แล้วเนี่ยเราจะได้ฉายาสีทองเนาะ ใส่แล้วค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมไปเก็บกันด้วยนะครับผม แต่ว่ายังไงเราก็ต้องเคลียร์ทุกดันอยู่แล้วเนาะ อันนี้ผมมาอธิบายเฉยๆนะครับว่ามันได้อะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยได้เคลียร์นะครับ ฉายาเนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับที่เราได้รับก็คือเมื่อเราได้รับฉายาแล้วเนี่ยเราจะได้ stat อันนั้นเนี่ยติดตัวไปถาวรนะครับ ก็คือเป็นแถวบนนะครับ ส่วนแถวล่างเนี่ยเมื่อเราสวมใส่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของฉายานะครับ ส่วนอีกสองอันเนี่ยอันนี้จะเป็นทางด้านของสิ่งสวยงามนะครับ ขนปีกนะครับ ขนปีกที่เราได้จากการเคลียร์เจ้าดันพวกนี้เนี่ยมันจะเอามา craft ได้ตรงนี้นะครับผม Substance Mob นะครับ หรือว่าถ้า พี ซี ก็กด Alternate H นะครับผม นี่เข้ามานะครับ มาแถบตรงวิ่งนะครับ แถบด้านบน นี่เห็นไหม อันนี้ผม craft ไปแล้วนะครับ ซึ่งเราจะเลือก craft ได้สองสีนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินกับสีชมพูม่วงๆอันนี้นะครับ ผม craft เป็นสีนี้มานะครับผม นี่ก็สวยมากๆนะครับผม ส่วนอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมชอบสีอันนั้นมากกว่านะครับ อีกอันนึงนะครับผมก็เป็นเศษรูปปั้นนะครับที่ทุกคนเห็นเนาะแต่ว่ามันต้องเก็บได้หนึ่งร้อยสี่สิบอันนะครับถึงจะ craft เจ้ารูปปั้นที่เอาไปวางใน Pantheon เราได้นะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้สำหรับชนิดแรกนะครับเป็นดันวงกลมชนิดแรกเป็นถ้ำที่เราเข้าไปเนาะส่วนอีกชนิดนึงเนี่ยจะผมจะเรียกว่า stronghold นะครับซึ่งเวลาเราไปเจอเนี่ยมันจะเป็นรูป คบเพลิงเป็นแคมป์ไฟแบบนี้ครับมันจะเป็นค่ายให้เราไปสำรวจหรือว่าไปทำลายนั่นเองนะครับผมเมื่อเราเคลียร์ค่ายแล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยเราจะได้เป็นใบในการตีบวกเข็มขัดนะครับซึ่งเข็มขัดเนี่ยถ้าใครเคยตีบวกแล้วเนี่ยจะรู้ว่ามันไม่ได้อัปเกรดด้วยวิธีปกติหรือว่าเศษปกติได้นะครับเราจะต้องมีใบในการตีบวกนะครับซึ่งเป็นใบนี้นะครับผมซึ่งได้จากการเคลียร์ stronghold หรือว่าแคมป์พวกนั้นเท่านั้นนะครับส่วนเข็มขัดเนี่ยหลายๆคนจะรู้อยู่แล้วหรือบางคนก็ไม่รู้นะครับกด Alternate H ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับตรงที่เรา craft ปีกเมื่อสักครู่เนาะมาตรงเกียร์นะครับเริ่มแรกจาก quest นะครับมันจะให้เรามาแค่สีเขียวแล้วก็แจกพวกใบบวกมานิดหน่อยนะครับหลังจากนั้นเราต้องไปฟาร์ม stronghold หรือว่าเจ้าแคมป์ไฟที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับเพื่อเอาใบบวกมาตีให้ได้บวกสิบแล้วหลังจากนั้นก็มา craft ตรงนี้นะครับ craft จากสีเขียวขึ้นไปเป็นสีน้ำเงินนะครับผมหลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมนะครับไปฟาร์มหาใบบวกมาเหมือนเดิมนะครับก็ตีให้ถึงสิบนะครับแล้วก็เอาสีฟ้าบวกสิบมา craft ขึ้นสีทองแบบที่ผมใส่อยู่แบบนี้นะครับต่อมานะครับการตีเข็มขัดเมื่อสักครู่ที่ผมบอกใช่ไหมถ้าเคลียร์ stronghold หมดโลกแล้วเนี่ยแล้วเรายัง craft เข็มขัดขึ้นทองไม่ได้นะครับเราจะต้องไปลง stronghold ในทางด้านของอีกฝั่งหนึ่งนะครับถ้าใครอยู่ฝั่งเทพเนี่ยก็ต้องไปลงของฝั่งมารนะครับส่วนถ้าใครอยู่ฝั่งมารเนี่ยก็ต้องมาลงของฝั่งเทพอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งวิธีการจะข้ามฝั่งไปฟาร์มได้เนี่ยก็คือเป็น rift นะครับผมมันจะมีเวลาเกิดซึ่งตามเวลาประเทศไทยก็คือจะมีตีหนึ่งตีห้าเก้าโมงอะไรแบบเนี้ยนับไปทุกๆสี่ชั่วโมงนะครับทุกๆสี่ชั่วโมง rift มันจะเกิดขึ้นมาใน map นะครับตรงเวลาเป๊ะๆเลยนะมันจะเป็นวงกลมสีม่วงๆนะครับผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะอันนั้นแหละนะครับเป็น teleport ในการข้ามแดนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคนจะเห็นว่าดัน สำรวจของผมทั้งซิลแล้วก็ stronghold เนี่ยมันตันหมดแล้วใช่ไหมผมสำรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่แล้วนะครับหลังจากนั้นถ้าผมอยากจะได้แต้มเพิ่มเนี่ยผมก็ต้องข้ามไปฝั่งมารนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็คือเนี่ยอันนี้นะครับผมก็มาไล่ลงดันของฝั่งมารแบบนี้นะครับถ้าผมไล่เคลียร์ก็ยังมีจุดที่ผมยังไม่ได้สำรวจเหมือนกันนะครับก็ต้องรอช่วงเวลาที่ rift มันเปิดแล้วผมก็จะได้เข้าไปไล่สำรวจซึ่งการจะสำรวจที่มันยากนะครับเพราะว่ามันจะมีอีกฝั่งไล่ฆ่าเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเราไปได้แค่ครึ่งชั่วโมงเนาะบางทีไล่เคลียร์ได้แค่สามดันสี่ดันก็หมดเวลาแล้วนะครับก็ต้องกลับอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นทางด้านของส่วนแรกนะครับที่เราจะฟาร์มแล้วก็จะทำให้ตัวเราเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอย่างที่สองนะครับก็คือการเก็บขนนกนะครับขนนกที่อยู่ตามโลกทั่วไปเลยครับผมที่เพื่อนๆเห็นเดี๋ยวผมจะเปิดก่อนนะครับผมปิดไว้เนาะ เนี่ย ขนนกที่มันอยู่ตาม ทั่วโลกเลยทั้งหมดใน map ของเราเนี่ยมันจะมีห้าร้อยหกสิบชิ้นนะครับซึ่งเราจะใช้นำไปส่งเสาอัพเลเวลเสาได้สูงสุดที่เลเวลสามสิบนะครับเดี๋ยวพาไปดูที่เสาดีกว่านะครับผมนี่นะครับเอามาส่งตรงนี้นะเมืองแรกนะครับผม นี่นะครับเสามันก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับกดคุยเข้าไปเนาะอันนี้ของผมถึงเลเวลสามสิบแล้วนะครับแต่ว่าแตะดูรายละเอียดได้นะครับมันจะใช้จำนวนจำนวนหนึ่งนะครับในการส่งถึงเลเวลสอง สามอย่างเงี้ยตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับที่เราจะต้องส่งให้เลเวลมันสูงนะครับเพราะว่าอย่างแรกที่เราได้เลยก็คือหนึ่งเนี่ยจะเป็นแต้ม skill นะครับสองก็คือเป็นใบบวกเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาออกไปดูอีกทีนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเราก็จะได้แฟชั่นด้วยตามระดับเลเวลที่เราส่งไปนะครับเนี่ยเห็นไหมแต้ม skill มันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใบบวกด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็ได้แฟชั่นด้วยอะไรแบบนี้ฉายาทองตรงที่เลเวลตันนะครับ พามาดูนะครับแต้ม skill อันนี้คือแต้ม skill ส่วนไหนใช่ไหมครับผมแต้ม skill ส่วนนี้เนี่ยคือส่วนที่อยู่ตรงตัว K นะครับใน พี ซี นี่เป็นแต้ม skill อันนี้นะครับซึ่งหนึ่งเม็ดก็คือหนึ่งแต้ม skill นะครับมันจะเป็นเม็ดให้เรามากดใช้ในช่องเก็บของเนาะเราก็จะมาอัพไอ้พวกนี้ได้นะครับผมให้เลเวล skill ของเราสูงขึ้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะทำให้ skill ของเราแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมอีกอันนึงครับก็คือเป็นใบบวกนะครับที่ผมบอกว่าสำคัญอีกอันนึงก็คือเป็นใบบวกอันนี้นะครับ นี่ ผมมีเยอะมากนะครับเพียงแต่ว่าผม ยังไม่ได้ไปฟาร์มอันนี้มานั่งบวกมันนะครับแล้วตังค์ผมก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับทำเหมือนเข็มขัดเมื่อสักครู่เลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือมาที่เกียร์นะครับเหมือนเดิมนะครับเริ่มต้นเราจะมีแค่เม็ดสีเขียวนะครับหลังจากนั้นตีบวกสิบนะครับแล้วก็เอามาอัพเป็นสีฟ้านะครับตีบวกสิบอีกที่แล้วก็มาอัพเป็นสีทองนะครับผมเหมือนเข็มขัดเลยนะครับต่างกันที่ใบบวกเนี่ยมันหากันคนละจุดนะครับซึ่งเข็มขัดก็คือหาใน stronghold นะครับทั้งโลกของเราแล้วก็โลกของอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ว่าเจ้า amulet นะครับผมอันนี้เนี่ยใบบวกเนี่ยมันอยู่ที่การเก็บขนนกมาถวายเสานะครับผมก็เดี๋ยวจะผมจะทิ้งลิงก์ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมว่าผมดูเว็บไหนในการหานะครับ ก็นำมาฝากกันประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆเก็บทั้งสองอย่างนี้ให้ครบเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาหลายวันอยู่นะครับแล้วก็มันจะทำให้เพื่อนๆตัวละครเก่งขึ้นมากๆเหมือนกันนะครับผมนำมาฝากกันประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนะครับถ้าตอบได้ผมก็จะมาตอบนะครับแต่ว่าถ้ามันยาวเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอธิบายให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยกันนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ